ช่วงนี้ประเทศไทยยังคงมีฝนตกประปรายสลับกับอากาศร้อนมาให้ชุ่มฉ่ำกันบ้าง ใครที่กำลังมองหา location พักผ่อนอยู่แล้วก็ เราอยากแนะนำเมืองเล็กๆแสนน่ารักอย่างเชียงคาน ที่น่าลองไปใช้ชีวิตช้าๆริมฝั่งโขงแบบ สองวันหนึ่งคืน บอกเลยว่าไม่ได้มีแค่ถนนคนเดิน แต่ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวหลากหลาย ให้ได้พักผ่อนเสพความสุข และสัมผัสวัฒนธรรมความเป็นอยู่ริมฝั่งโขงแบบไม่เร่งรีบค่ะ ที่พักที่เราจองมาก็คือมุ้ยฟังเกสต์เฮาส์เชียงคาน เป็นที่พักสไตล์บูติกอาคารไม้สองคูหาสองชั้น ที่ถูก renovate ให้เป็นที่พักสุดน่ารัก ด้วยรูปแบบการก่อสร้างแบบโบราณของบ้านไม้ จึงทำให้ที่นี่เต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์ของความคลาสสิกในแบบที่ไม่เหมือนใคร แถมทำเลที่ตั้งยังสะดวกสบายอยู่ชิดริมโขงและถนนคนเดิน ง่ายต่อการเดินทางไปเที่ยวยังจุดต่างๆ นอกจากนี้ที่พักยังมีจักรยานให้ยืมปั่นเล่นชมวิวแม่น้ำโขงอีกด้วยมาดูห้องพักกันบ้าง ห้องพักที่เราจองมาในครั้งนี้คือห้องโบตัน จุดเด่นของห้องนี้คือมองเห็นวิวแม่น้ำโขงชัดเจน มีระเบียงส่วนตัว ภายในจัดวางเตียง king size ไว้ตรงกลาง ตกแต่งอย่างเรียบง่าย เลือกใช้โทนสีขาวสบายตา ซึ่งห้องนี้มีความเก๋ตรงที่ห้องน้ำ สามารถเปิดหน้าต่างกระจกระหว่างอาบน้ำเพื่อชมวิวแม่น้ำได้ด้วยล่ะ ยามบ่ายนี้เรายืมจักรยานที่พักปั่นไปฝากท้องกันที่ร้านจุ่มนัวยายพัดเป็นของดีเมืองเชียงคานที่ขายยาวนานมากว่า เจ็ดสิบ ปีแล้ว ซึ่งจุ่มนัวจะมีลักษณะเหมือนซุกี้เลยค่ะ แต่จะมีความพิเศษตรงที่น้ำราดจะผสมถั่วลิสงและเข้มข้นกว่า หมูหมักนุ่มแสนอร่อยมีให้เลือกทั้งเส้นใหญ่ เส้นเล็ก เส้นหมี่และวุ้นเส้นเลย หลังจากอิ่มท้องกันแล้วเราก็เหมารถสกายแลบเพื่อไปชมความงดงามของเจดีย์พระพุทธบาทภูควายเงินที่วัดพระพุทธบาทภูควายเงินค่ะ โบราณสถานเก่าแก่ทางพุทธศาสนาในอำเภอเชียงคาน ซึ่งเป็นที่ตั้งของรอยพระพุทธบาทที่ประดิษฐานอยู่บนหินลับมีด ทั้งชาวบ้านและนักท่องเที่ยวนิยมขึ้นมาสักการะเพื่อความเป็นสิริมงคลของชีวิต พอตกเย็นก็ได้เวลาไปหาอะไรอร่อยๆทานกันแล้ว มื้อเย็นนี้เราฝากท้องกันที่เฮือนไฟคำ ร้านอาหารริมโขงบรรยากาศดีตกแต่งได้อย่างสวยงามร่วมสมัย เมนูอาหารส่วนใหญ่ล้วนเป็นเมนูอาหารไทยและอีสานต้นตำรับสูตรเด็ดที่เราสั่งกันมาก็มีตำหลวงพระบางเป็นสูตรเฉพาะของทางร้านที่ใส่กะปิแทนการใส่ปลาร้ารสชาติจัดจ้านให้ความหอมยั่วจนน้ำลายสอทันทีที่มาเสิร์ฟเลยล่ะค่ะ อิ่มท้องแล้วเราขอเดินเล่นกันต่อที่ถนนคนเดินเชียงคาน จุดหมายปลายทางยอดฮิตของนักท่องเที่ยวหลายๆคน เสน่ห์ของที่นี่คือบ้านเรือนไม้เก่าที่คนท้องถิ่นยังคงอนุรักษ์กันไว้ บ้างก็แปลมาเป็นร้านอาหาร ร้านค้า ร้านขายของฝาก ซึ่งช่วงเย็นๆจะมีร้านรวงต่างๆ มาตั้งโต๊ะขายของริมฝั่งถนนทั้งสองข้างยาวจนสุดลูกหูลูกตา ให้เราได้เดินทอดน่องตามหาของอร่อยรสเด็ดที่เป็นของดีเชียงคานทานกันยามค่ำคืน เช้าวันใหม่เรารีบตื่นแต่เช้าตรู่เพื่อมาตักบาตรข้าวเหนียวบริเวณหน้าที่พัก โดยทางที่พักจะมีชุดตักบาตรบริการไว้ด้วย แนะนำว่าถ้ามาเชียงคานห้ามพลาดกิจกรรมนี้เด็ดขาด หลังจากตักบาตรเสร็จก็มาทานอาหารเช้า ทางที่พักจะบริการไข่กระทะ ชา กาแฟ และขนมปังปิ้ง แม้จะเป็นอาหารเช้าง่ายๆ แต่ก็อร่อยอิ่มท้องไปถึงมื้อเที่ยงเลยล่ะ พออิ่มท้องก็มีพลังเราทำการเช็คเอาท์แล้วมุ่งหน้าไปเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวใกล้เชียงคาน เริ่มที่แก่งคดคูจุดเช็คอินยอดฮิตในยามหน้าแล้ง เพราะน้ำโขงจะลดลงทำให้มีหาดทรายขนาดใหญ่ ซึ่งเราสามารถเดินลงไปถ่ายรูป สัมผัสโขดหิน ดูชาวบ้านจับปลา หรือจะนั่งร่องเรือชมความสวยงามของแม่น้ำโขงก็ได้ เพราะมีคนในพื้นที่คอยให้บริการเรืออยู่ ขอบอกว่าบรรยากาศดีงามมาก จากแก่งคดคูเรามุ่งหน้าไปเที่ยวกันต่อที่พิพิธภัณฑ์บ้านไทยดำ หมู่บ้านเล็กๆของพี่น้องเชื้อสายไทยดำในภาคอีสาน แห่งเดียวที่ยังคงอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีดั้งเดิมเอาไว้ ให้คงอยู่สู่รุ่นลูกรุ่นหลาน เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่รวบรวมประวัติความเป็นมาของชาวไทยดำ รวมถึงยังคงเก็บรักษาอุปกรณ์เครื่องใช้ไว้ให้เยี่ยมชม จุดเด่นของที่นี่ก็คือตั้งอยู่ท่ามกลางทุ่งนาสีเขียวขจี มีฉากหลังเป็นภูเขาสวยงาม แถมยังมีชุดไทยดำให้นักท่องเที่ยวได้ใส่ไว้ถ่ายรูป และโชว์การละเล่นโบราณด้วยล่ะค่ะ เที่ยวรอบๆเชียงคานกันจุใจแล้วก็เตรียมใจกลับกรุงเทพไปตั้งใจทำงานต่อ แต่บอกเลยว่าการมาเที่ยวเชียงคานสองวันหนึ่งคืนครั้งนี้ แม้จะเป็นเวลาสั้นๆ แต่เรากลับรู้สึกได้รีชาร์จความสุขความสดชื่นอย่างเต็มที่ เป็นเมืองที่เหมาะจะมาใช้ชีวิตช้าๆ อย่างไม่ต้องกังวลอะไร เป็นอีกหนึ่งพิกัดดีๆ ที่พร้อมเติมพลังความสุขและความสงบให้ทุกคนอย่างเต็มเปี่ยม
เป็นยังไงกันบ้างครับ กับพิกัดดีๆที่เราหยิบมาแนะนำกัน ถ้าชอบถ้าถูกใจก็อย่าลืมกด subscribe ชิว Channel และติดตามแฟนเพจชิวไปไหนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวท่องเที่ยวอัปเดตใหม่จากพวกเรา